ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ผม วันนี้นะครับพ่อควานก็ได้นำกฐินเนาะไปสมโภชนะครับ ผมที่ ศูนย์กลางครับศาลาการประเรียนนะครับ ผมเนาะศาลากลางหมู่บ้านหรือที่บ้านของปู่ลุนนะครับ ผมซึ่งเป็นเจ้าภาพนะครับ ผมเนาะเจ้าภาพอุปถัมภ์นะครับ วันนี้เราก็จะพา อ่าพอดี อ่าน้องแป้งไม่อยู่ครับแม่แม่จ๋าเนาะน้องแป้งก็ไปฝึกซ้อมรำนะครับ ผม อ่าวันนี้มากับคุณย่านะครับ ผมเนาะ เดี๋ยวเราเอากฐินไปสมโภชกันครับคุณแม่จ๋าวันนี้นะครับ ผมเนาะ เนื่องด้วยยอดคะแนนนะครับ จากแม่ๆนะครับทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ มอบนะครับสมทบทุนนะครับ ผมเพื่อสร้างศาลาการประเรียนนะครับ ในงานกฐินครั้งนี้นะครับ ผมเดี๋ยวเราจะไปพร้อมๆกันครับคุณแม่จ๋า
แล้วจะลืม
เราต้องพาคุณย่าไปด้วย อืม
นะครับก็มาในเรื่องกองกฐินนั้นไปที่เจ้าบัญชีเลย
โอเคนะครับ ผม เดี๋ยว เข้าไปในงานเลยครับแม่แม่จ๋าก็ไม่ไกลครับที่เห็นแสงไฟสว่างอยู่นู้นนะครับ
ถ้าช่วงเยอะแล้วก็แจ้ง
ผม
ว่ามีบาทสตางค์
เดินไปไม่ไกลนะครับ ผม
เราจะเขียนไว้ในบัญชีก่อนนะครับ
น้องเปรมก็
จะแจ้งที่เจ้าบัญชีก่อนนะครับ
จูงมือคุณย่านะครับผม เดินดีๆเดินดีๆ
ครับเดี๋ยว
โอเคครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานเนาะ
มา
เอาเก้าอี้เก้าอี้
เรื่อยๆนะครับ มาแป๊บเดียวก็ถึงบ้านของ
ก็วันนี้นะครับก็
น้องลักกี้นะครับพี่โดโดแล้วนะครับนี่เป็นบ้านน้องลักกี้พี่โดโดนะครับ
มีเก้าอี้นะครับเดี๋ยวถ้าคนเยอะนะครับจัดเก้าอี้ไว้
ผมเนาะ น้องลักกี้พี่โดโดนะครับผม
อยู่ที่กอง อยู่ที่ข้างหน้า
น้องลักกี้พี่โดโดไปแล้วบ่
ที่พอเดินได้ก็ได้ก็อยู่ที่
โอ้ไปก่อนเขาเลยน้องลักกี้พี่โดโดนะครับ
ก็ได้นะครับ ในการเข้าสู่พิธี
ผม ไปแล้ว
เพราะว่าสถานที่ของเราคับแคบ
นะครับผม
คับแคบนะครับนี่ก็
มาเรื่อยๆนะครับ ผมเนาะ นะครับน้องลักกี้พี่โดโดก็ผูกไว้ตรงนู้นนะครับข้างหลังนู้นนะครับคุณแม่จ๋า
มีสิ่งของกองกฐินก็โอ้โหไม่ใช่น้อยมโหฬารเลยนะครับ
ใกล้จะถึงงานแล้วนะครับ ผมเนาะ
นะครับกิจกรรมค่ำคืนนี้ก็คือการร่วมนะครับในพิธีหลายๆอย่างนะครับพระสวดจำเริญเสร็จก็จะมีการ
แม่เดินน้องเปรมรอน้องเปรมก่อนแม่ น้องเปรมก็
บายสีสู่ขวัญนะครับ
จูงมือ จูงแขนคุณย่ามาด้วยครับวันนี้เพราะว่าจะไปดูหลานสาวลำนะครับ ผมเนาะแม่แม่ไปดูหลานสาวลำด้วยลำสมโภชกฐินนะครับวันนี้
ให้พี่น้องนะครับจากกรุงเทพมหานครนะครับนั่งนั่งด้านหน้าคณะสงฆ์ก็ได้นะครับ
โอเคนะครับ โอเคครับผม
แยกอยู่หน้ากองกฐินนะครับเพื่อให้กับชุมชนของพวกเรา
ก็โอเคนะครับผมพ่อควานก็มาถึง
ได้รับทราบว่าโอ้นี่นะเศรษฐีผู้ใจบุญ
งานแล้วนะครับแม่แม่จ๋าเนาะ
นะครับ
นี่เป็นบ้านปู่รุ่นนะครับผม
คนใจดีเศรษฐีผู้ใจบุญนะครับได้มาร่วมทุนร่วมทุนสร้างนะครับซึ่งเจ้าภาพก็บอกว่าไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับ
หนองบัวงามนะครับผมเนาะ วันนี้ก็เป็นเจ้าภาพนะครับ ผม ก็ กฐินเราก็มาแล้วนะครับ ผม
ในเงินกองกฐินอันนี้นะครับก็เลยเขียนชื่อบัญชีไว้นะครับ
อ่า นี่ครับผม เราก็มาสมโภชกันครับแม่แม่จ๋าวันนี้เนาะ
เราก็รวมยอดไปนะครับไปถึงวัดถึงวาแล้วก็
พรุ่งนี้เราก็เป็นพิธีแห่กฐินกันนะครับผมแห่กฐินนะครับผม
ไม่ต้องไปโอ้ไปนับเพื่อมันวุ่นวายนะครับเสียดายเวลาเอาเวลานั้นไป
โอ้ นางหน้าและตานี่ก็เอฟซีนะครับผมเนาะแม่แม่ เอฟซี มาจาก
สอยดาวนะครับ
ทางกรุงเทพนะครับผม
พรุ่งนี้วัดแจกฟรีนะครับไม่มีคำว่าขาดทุนนะครับพี่น้อง
มาเยอะนะครับ ปู่ย่าตายายก็มานะครับผม
ยี่สิบบาทนะครับโอ้รางวัลนี่มูลค่าเป็นพันนะครับ
หลายๆท่านเลยแม่แม่จ๋าหลายๆท่านเลยนะครับผม
จักรยานก็มีนะครับ
นี่ครับผมองค์กฐินครับแม่แม่จ๋า
พัดลมก็เยอะนะฟูกหมอน
เอา
สิ่งสังฆทานต่างๆนะหลวงพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแจ้งยอดของของ
แต่ท่านแต่ท่านแจ้ง
นำเอาเอาออก
ของช่อง
ท่านแจ้ง
มา
ไหนของช่องไหนก็
แจก
ครับ
ไปแจ้งยอด
คืนนะครับจะให้ฟรีๆก็อย่างไรนะครับเก็บไว้ก็หมดอายุว่างั้น
แจ้งแต่ท่านแจ้งเลยเพื่อจะเพิ่มนะนี่นะ นี่ครับแม่ครับสวยไหม
แกแกระบุไว้ก่อนก็ได้ไป
นะครับ สู้
อ่า
สู้เอามาให้ญาติโยมนะครับได้ร่วมบุญร่วมศรัทธาบูชายี่สิบบาท
ของช่องไหนก็บอกให้ด้วย
อย่าท่านแจ้งกับบื้นฟ้าเพื่อวัน
ดีกว่านะครับในวันพรุ่งนี้ อ่าฉะนั้น
วันนี้มา
ยอด
ก็
ด้วยนะเพื่อเนาะ
ยอดยอดยังไม่นิ่งยอดแกยังไม่นิ่ง
แจ้งชื่อไว้นะครับ
แต่จะสมพลอยู่ตลาดไม่ที่นะ
แจ้งชื่อไว้เราจะได้รวบรวมปัจจัยกัน
ไม่ใช่วะ
ครูเธอไปไว้ตรงไหนถ้าเธอยอดเธอไม่นิ่งน่ะ
คร่าวๆนะครับตอนนี้น่าจะเข้าหลักเกือบสามแล้วนะครับ
เธอเอายอดนี้ก่อนสิ
เรายอดนี้ก่อนสี่สี่พันเก้า
เออเอายอดนี้ตั้งก่อน
แม่ๆนะครับทีมทีมบาง
สี่พันเก้าสิบบาท
สี่พันเก้าสิบ
ทีมก็ช่วยกัน
ผมยอดเราก็สี่
ครับ
แจ้งยอดเลยนะครับเท่าไหร่ชื่อเท่าไหร่ก็ใจเย็นนิดนึงนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวท่านให้แจ้งเพราะท่านนับมาจากทางบ้านแล้ว
พันเก้าสิบบาทครับแม่จ๋า โอเคครับผม
โอเคยังกำลัง
นะครับพวกนี้
นี่ก็ร่วมด้วยช่วยกันครับแม่แม่จ๋า
ถ้าไม่ถึงบ้านก็แย่ง
โอ้
แย่งกันนับอีกนะครับชุลมุนวุ่นวายนะครับ
มากหน้าหลายตาครับคือหมู่บ้านเล็กๆครับผมเราก็
ไม่ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวคณะกรรมการเขาจะนับครับแล้วก็จะเช็คยอดที่แท้จริงอีกที่หนึ่ง
ร่วมด้วยช่วยกันก็มาเรื่อยๆครับแม่แม่จ๋านี่ครับผม มาเรื่อยๆเลยนะครับผมเนาะ
นะครับ รวบรวมเขาได้เอานับเป็นเงินสดนะครับ
ก็ อิ่มบุญกันทั่วหน้าครับแม่แม่จ๋าอิ่มบุญกันทั่วหน้านะครับผม
แล้วก็เช็คยอดอีกที่หนึ่ง แต่ว่าแจ้งยอดเท่าไรเท่าไรนี้เราก็ดูจากบัญชีถ้าผู้ดูจากบัญชีก็จะเป็นการง่ายนะครับเพราะว่าผม ส่วนการทำนี้
นี่ก็คือลุงตารุ่นนะครับ
วุ่นวาย เหนื่อยนะครับฉะนั้นก็หลายๆอย่างนะครับเหมือนที่พระอาจารย์เรียกไม่รู้
<laughs> เป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์นะครับผม นี่ โอ้
ก่อนนับก็จะเสร็จนะครับก็เสียเวลาก็เลยไม่ทราบว่ายอดเท่าไหร่
สวยงามมากๆครับผม จัดได้สวยงามมากๆเลย
เข้าไปไว้ข้าง
กันแน่
แม่จ๋า
ในแล้ว
นะครับแต่ถ้าเรา
เดี๋ยวจะไปฝั่งนู้นนะ
เออ
เอาลงบัญชีนะครับ
อ่าเราจัด
นะครับเดี๋ยวพ่อควานพาดูรอบๆนะครับผมเนาะ
ท่านอยากทำได้นะครับแล้วก็ เราลงบัญชีเราก็จะทราบกันคร่าวๆนะครับไม่เป็นทางการนะครับไม่เป็นทางการนะครับนี่คือคำว่าบุญบารมีเศรษฐีผู้ใจบุญ
พาดูรอบๆนะแม่แม่จ๋า ตรงนี้นะครับผม อืม เออ นี่ครับ เนาะ เราช่องเล็กๆนะครับคุณแม่จ๋า
กฐินมหากุศลนะครับกฐินสามัคคี
<laughs> เราก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วคุณแม่จ๋าเนาะ
ชาวบ้านศาลานะครับในปีนี้
ยอดวันนี้นะครับก็ได้
นะครับโดย ประธานอุปถัมภ์คุณพ่อลุนคุณแม่พุทธสารงามนั้นนะครับท่าน
สี่พันเก้าสิบ คะแนนครับคุณแม่จ๋าสี่พันเก้าสิบคะแนนนะครับผม
รับเป็นประธานเจ้าของสถานที่นะครับท่านเองก็
พ่อควานก็เลย อัปเดตให้แม่ๆได้ดูเพราะว่าวันนี้เรามาสมโภชนะครับกองกฐินนะครับผม
ท่านเองก็ รับเป็น
ร่วมกันนะครับวันนี้นะครับผมเนาะ
หัวหน้าบุญประธานกฐินนะครับ
แล้วพ่อควานก็
ประธานอุปถัมภ์ประธานผ้ากฐินด้วยเครื่องกฐินด้วย
เดี๋ยวพ่อควานจะอัปเดตนะครับผมเนาะ พิธีต่างๆครับผม
องค์กฐินทั้งหมดนะครับ
เออหลังจากนี้พ่อควานเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้แม่ๆได้ดูด้วยนะครับผมเนาะ
มีปัจจัยอะไรที่ใช้กฐินนะครับท่านไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับ
ก็ดูบรรยากาศรอบๆครับคุณแม่จ๋า
การจ่ายในส่วนหนึ่งแต่ว่าปัจจัยที่พี่น้องเอามาให้เข้ากองกฐินนี้นะครับท่านไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับแม้แต่ค่าถวายพระท่านก็นำเปลี่ยนไว้แล้วนะครับอันนี้ก็คือ
อากาศรอบๆ ก็แขกเรือมาจาก
อันนี้ก็คือน้ำจิตน้ำใจของท่านบริหารไว้ส่วนหนึ่งนะครับ
ต่างจังหวัดนะครับแม่แม่จ๋าเนาะ นี่ก็มาร่วมงานด้วยนะครับผม
ท่านก็ตั้งกอง ตั้งเป็นเรื่องหมื่นสองหมื่นนะครับแต่ค่าอาหารการกินนั้นก็
ก็หลายๆหลายๆท่านเลยครับแม่แม่จ๋าก็ยังมาไม่ถึงมีครับเพราะว่าพักอยู่ที่โรงแรมบ้างเนาะรีสอร์ทบ้างนะครับผม
ท่านก็เก็บท่านก็เป็นหน้าที่ของท่านนะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าประธานอุปถัมภ์นะครับ
ก็น่าจะมาประมาณสัก เอ่อหนึ่งทุ่มหรือว่า
อุปถัมภ์ไม่ถึงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะเกี่ยวกับเกี่ยวกับผ้าไตร
ประมาณนี้ครับแม่แม่จ๋าเนาะ ประมาณปีนี้นะครับผม
คือว่า
นี่ครับผมเนาะ
อะไรต่างๆนั่นก็เป็นของทาง
นี่นะครับผม
ประธานอุปถัมภ์นะครับที่ดำเนินการ
นี่นะครับผม
นะครับ ข้าวพี่น้องจะกินข้าววันนี้เรามี
นี่นะครับ
ข้าวแบบบุฟเฟ่นะครับ
กฐินของ อ่า
ตักกินนะครับข้าวแกงหม้อแกงหม้อนะครับไป
หรือสามัคคีครับแม่แม่จ๋าเนาะ
นั่งทานอยู่ที่โต๊ะนะโต๊ะข้างนอกก็ได้นะครับ
พระสงฆ์ วัดป่านะครับ หมู่บ้านหมู่บ้านของพ่อควานเองนะครับผม
ส่วนหนึ่งนะครับส่วนนี้สำหรับสำหรับง่ายๆเนาะคน
ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับผมสำหรับ
แต่ถ้าเป็นคณะกรรมการหรือว่าอะไรต่างๆก็
แม่แม่เอฟซี นะครับทุกๆท่านเลยนะครับที่
ตั้งโต๊ะก็ได้นะครับ
ได้มอบปัจจัยนะครับผมเนาะเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนนะครับผม ร่วมทำบุญกับครอบครัวน้องแสงจันทร์นะครับผมร่วมกฐินด้วยกันเนาะแม่แม่จ๋าร่วมกฐินด้วยกันนะครับผมขอขอให้แม่แม่นะครับทุกๆท่านนะครับผมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม
ฉะนั้นนะครับ
คิดสิ่งใดหรือว่าประสงค์สิ่งใดก็
พระคุณเจ้านะครับ
ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับดูนะครับก็ทยอยมาเรื่อยๆครับแม่แม่จ๋า
มาสวดวันนี้เก้ารูปนะครับนำโดย ท่านพระอธิการสมพรนะครับ
ทยอยมาเรื่อยๆนะครับผมเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นเอฟ
เจ้าคณะตำบลกระโพ
ซีนะครับเอฟ
นะครับเป็น
ซีช้างนะครับหลายๆช่องเลยครับผม
ประธานฝ่ายสงฆ์นะครับร่วมกับ
ก็มาร่วม
คณะสงฆ์บ้านวังกกนะครับนิมนต์มาเพิ่มอีกสองเป็นเก้านะครับนั้นเรื่องพระนะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันครับแม่แม่จ๋า ก็ทยอยมานะครับผมทยอยมาเรื่อยๆนะครับผม
ไม่มีปัญหานะครับเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทางสงฆ์นะครับ
นี่ครับผม
ครับฉะนั้นก็พี่น้องก็
โอ้ยเนาะ
วันนี้นะครับ
ถ้ามีโอกาสนะครับ
มีคนสวยเยอะแยะนะครับ
อ่าแม่ๆเนาะ
นางรงนางรำแต่งตัวอยู่ที่บ้าน
ใจดีใจบุญท่านใดนะครับอยากมาเยี่ยมเยียนนะครับหมู่บ้าน
นะครับวันนี้จะมีพิธีรำบายศรีสู่ขวัญนะครับ
ศาลานะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับผม
ให้กับคณะกรุงเทพและก็พี่น้องเอฟซี อวยพรซึ่งกันและกันนะครับเป็นตัวแทนนะครับ
ก็เป็นหมู่บ้านที่อบอุ่นนะครับคุณแม่จ๋าหมู่บ้านที่อบอุ่นหมู่บ้านเล็กๆนะครับผมแต่ก็
ของเอฟซีนะครับโดยการไลฟ์สดไปยัง
เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับแม่แม่จ๋า
แม่ๆนะครับทั้งหลายนะครับที่ดูอยู่ในช่องยูทูบเบอร์นะครับหรือว่าเฟซ
เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับผมเนาะ ก็ก็เพิ่งทยอยกันมานะครับ
นะครับ
เยอะอยู่คุณแม่จ๋าเพิ่งทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับผมเนาะมาเรื่อยๆนะครับผม
ของแต่ละคนนะครับฉะนั้นก็ สิ่งต่างๆวันนี้นะครับมันก็จะเป็น วันนี้แหละนะครับคือการบายศรีสู่ขวัญต้อนรับ
โอเคนะครับเราก็นำ
เป็นวัฒนธรรมของภาคอีสาน
กฐินมาสมโภชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแม่แม่จ๋าเนาะ
นะครับคนอีสานนั้น
พรุ่งนี้เราก็จะทำ
นะครับก็จะเป็น คนอย่างนี้แหละนะครับ
การ
ใครมานะครับก็
แห่กฐินกันนะครับผมเนาะ
จะมีทำพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับให้กับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อควานจะอัปเดตให้แม่แม่ได้ดูกันนะครับผมจะไลฟ์สดให้แม่แม่ได้ดูกันนะครับแม่แม่จ๋า เนาะ
ทุกคนนะครับนี่คือ
เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม
วัฒนธรรมที่
กดติดตามนะครับครอบครัวน้องแสงจันทร์ด้วยเด้อจ้าแม่แม่จ๋า
คนภาคกลางนะครับเขายอมรับ ยอมรับเรา
สำหรับวันนี้นะครับผมเนาะ
ไปภาคอีสานต้องได้ฝ้ายเป็นมือเลย
พ่อควานก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับแม่แม่จ๋าเนาะ
นะครับ ในการบายศรีสู่ขวัญนะครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวยังไงพ่อควานเดี๋ยวเย็นนี้ประมาณสักหนึ่งทุ่มนะครับคุณแม่จ๋าเดี๋ยวพ่อควานจะ
โดย อาจารย์ไมเคิลตีนะครับก็จะมี ให้เวลาเกือบประมาณสามสิบนาทีนะครับจากนั้นก็พี่น้องครับผูกแขนผูกแขนต่อแขน
ไลฟ์สดให้แม่แม่ได้ดูครับ การละเล่นนะครับผมเนาะ พิธีสมโภชนะครับผมของงานกฐินในค่ำคืนนี้ครับวันที่สิบเก้านะครับคุณแม่จ๋า
ผูก คณะที่เดินทางมาจากกรุงเทพโดยคุณแม่ติ๊กท่านนำปัจจัยมาถวาย
เนาะ เดี๋ยวเราจะ
เก้าหมื่นบาทนะครับเก้าหมื่นบาทแล้วนะครับ
ไลฟ์สดให้แม่แม่ได้ดูกันนะครับผมเนาะ มาดูน้องแป้ง
เพื่อเข้าในกองกฐินส่วนนี้นะครับนอกนั้นก็เป็นเอฟ
ลำด้วยคุณแม่จ๋าวันนี้ ครับมาดูน้องแป้ง
ซี
ลำด้วยนะครับผมเนาะ
หลายๆช่องนะครับเดินทางมานะครับทยอยมาทั้งวันนะครับทั้งวันนะครับ
โอ้ยังไงก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
มาอีกแล้ว